ดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ ตอนนี้อยู่บิ๊กซีค่ะ บิ๊กซีมหาชัย พาชลพัฒน์เขามาซื้อหม้อค่ะ
อ้าวแล้วข้าวสารอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห คุณนกข้าวสารอยู่ตรงนู้น งั้นก็เดินตรงไปอีก แม่บ้านจริงๆ วันนี้ ซื้อหม้อค่ะ ซื้อหม้อ
คือหม้อ
ของน้องปูมีหม้อแล้วค่ะ หม้อบ้านน้องปูใหญ่มาก หม้อชนพัฒน์ใหญ่ไหม ใบกระติดเดียว
ไม่ใหญ่
หม้อชนพัฒน์ใบเล็กมาก กินแค่สองคนบ้านปูกินเยอะ สมาชิกในบ้านเยอะค่ะ วันนี้ปูมาซื้อสุกี้นะคะ นี่เลย สั่งหม้อ
เราซื้อหม้อหุงข้าวแล้วนะ
บอกไม่ให้รายงาน
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
จะตบให้ นู่นไปดูข้าวมันเป็นถุงละห้าโล ห้าโลกินกี่วันนะ
ไหนข้าวอ่ะ
นั่นไงเดินตรงไป คนน้อยมากเลยค่ะ ปูว่าสั่งหม้อสุกี้ไปใหม่ก็เลยเห่อ ก็เลยมาซื้อ ซื้อสุกี้กิน นี่ไง ข้าวอยู่ซ้ายมือ วันนี้ดีใจมากได้ออกนอกบ้าน <laughs> ไม่ปวดหัวแล้ว
ไม่เครียด
กินอะไรอ่ะ กินข้าวหอมหรือกินอะไร วันไหนออกนอกบ้านแล้วแบบมีความสุข <laughs> วันไหนออกนอกบ้านมีความสุขมาก ไม่ค่อยเครียด มันจะมีเป็นข้าวเสาให้อะไรเนี่ย
ไม่รู้เขาซื้อถุงอะ
รวงทอง
ข้าวขาว
ซื้อไปเถอะ กินได้หมด ใส่น้ำให้ท่วม
ไม่ได้หุงข้าวนานแล้ว
โหยแม่พี่ปูดีใจมากอ่ะ สั่งกระทะให้สองใบอ่ะ สั่งกระทะไปสองใบห้าร้อย แม่แบบถูกใจมาก
ปูอันนี้ข้าวขาวข้าวหอมมะลิป่ะ
เออ ยี่ห้อนี้ก็ดีฉัดๆเลยเนี่ย
ข้าวหอมมะลิป่ะ
เขาจะเขียนไว้อะ โอ้โห ไอเราก็ไม่ใช่แม่บ้านซะด้วย ก็ให้อัยาลาซื้อมาสิ ถ้าเป็นร้านค่ะ ได้ไงข้างล่างเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ ข้าวธรรมดาถ้าเราใส่น้ำเยอะๆมันก็ได้แล้ว
อ๋อข้าวหอมมะลิ
ใช่ปะ อ่ะงั้นเอามา อันนี้มันอะไรอ่ะ อ๋อ น้ำมันมะพร้าวมันเป็นสีขาวเหรอ นึกว่ายาธาตุน้ำขาว
ไม่ใช่ มันเย็นจัดไขมันเลยขึ้น
อุ้ยทำไมมันแพงอ่ะ ต้องห้าร้อยแปดสิบห้าเนี่ย
ก็แพงอะเด็ก
ตายแล้ว
มันทำกับข้าวอ่ะ
เหรอ กินคิงก็ว่าแพงแล้ว แล้วมันอร่อยไหม มีลูก อะไร จะซื้ออีกเหรอ เอาไปลองกินดูก่อนดิ ถ้ามันไม่อร่อยแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนยี่ห้อ
นี่ไงข้าวอย่างเงี้ยข้าวแดงเนี่ย
ข้าวแดงเวลาหุงดำปีเลยนะ ส่วนมากเขาใส่กันนิดเดียว ไปซื้ออย่างนั้นโลเดียวพอ เขาใส่กระจิ๊บ
อันนี้ข้าว
เชื่อปุ๊ แอ๊บแบ๊ว
อันนี้ร้อยยี่สิบห้าบาทเอง
แล้วนั้นเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบหก ข้าวหอม เอานี้ไหม
อันนั้นเปลี่ยนอะเหรอ หลายใจว่ะ เป็นคนโลเลมากเลย
ร้อยยี่สิบห้าบาทเอง
<laughs> อยากจะบ้า ชลพัฒน์ ดูชลพัฒน์ ซื้อข้าวถุงเดียว เลือกอยู่สองชั่วโมง
จน
<laughs> ประจานเนื้อ
ประจานอีกแล้ว
ประจานเพื่อนตลอด
ไหนไม่ใส่แมสก็ประจาน
กลับยัง ไงที่บ้านขาดอะไรอีก
ถุงขยะซื้อไปแล้ว บ้านรกอ่ะซื้อถุงขยะไปแล้ว
ซื้อถุง ใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซื้อคุกกี้ ไปกินขนมปังให้หมดก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไม่ได้มาอีก
ฟังเขาเหอะ
ชลพัฒน์สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
แต่น้องปุ๊ไม่สบายเลยอะรถเข็น
เดินตัวปิวเลยค่ะ
ราวบันไดก็จับไม่ได้
เดินตัวปิวเลยค่ะ
โอ้ย รถเข็นเร็วไหม คนที่ไม่ได้ถือกล้องอะทำไมไม่ถือรถเข็นคะ
เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยน
จิบ คะ <laughs> น่าสงสารมาก ทุกอย่างคือปิดหมดค่ะ กินชาไข่มุกไหม ไม่ได้เดี๋ยวอ้วน
ไม่เอาไม่กินนี่ก็มีนะ
มีธนาคารกรุงเทพเปิดธนาคารเดียว เดินเหมือนไม่อยากกลับบ้านเลยอะ เราจะกลับไปกินสุกี้ <laughs> เพื่อนไม่อยากกลับบ้านเลย แต่น้องปูอยากกลับไปกินสุกี้ เห่อหม้อ เดินกันอยู่สองคน
ไม่มีคน
ข้างห้างเดินกันอยู่สองคน
เนี่ย นกมาบิ๊กซีเนี่ยรถน้ำกรุงเทพมันเปิดไว้อยู่ อ้าวเลย อ่าโอเค
ทำไมอ่ะ
เลย อ๋อ เลยนกกำลังจะกลับ จ้าจ้า จ้า
โอ้ยหนาวอ่ะ หนาว หนาวมาก ลมเย็นมากเลย ลมแรง ไปคอยรับเสบียงก่อนกุญแจรถ รถคักมากอ่ะ จรพัฒน์ไปหยิบหม้อไว้หลังรถเลยก็ได้ปะ
ไม่เอา
หายบ้าอะไรไม่ได้ลงไปไหนแล้ว